เป็นอีกครั้งที่ฉันสูญเสียหัวใจไป เจ็บปวดเหลือเกิน ราวกับผิวหนังทุกตารางนิ้วกำลังมอดไหม้ ฉันกำลังจะกลายเป็นขี้เถ้าแล้วสินะ พี่หมายความว่าพี่อยากได้หัวใจงั้นเหรอ ไม่รู้ว่าพี่เคยได้ยินเรื่องราวพวกนี้ไหม มีตุ๊กตาทหารตัวหนึ่ง ความปรารถนาของมันคือการได้อยู่เคียงข้างตุ๊กตาเต้นระบำตัวหนึ่งตลอดไป แต่ว่ามันไม่มีหัวใจ และไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมีความรู้สึกนี้เกิดมาได้ อยู่มาวันหนึ่งเจ้าของไม่ต้องการมันอีกต่อไป ก็เลยโยนมันเข้าไปในเตาไฟอย่างไม่ใยดี แต่แม้ในตอนที่กำลังมอดไหม้มันก็ไม่ละสายตาไปจากตุ๊กตาเต้นระบำตัวนั้นเลย วันต่อมามีคนค้นพบหัวใจดวงเล็กๆเหลือหลงเหลืออยู่ในกองขี้เถ้าของเตาไฟ แต่นั่นก็เป็นเพียงเถ้าถ่านที่รูปร่างเหมือนหัวใจเท่านั้นแหละ มันไม่ใช่หัวใจจริงๆ แต่เป็นไปได้ไหม ที่หัวใจจะกำเนิดขึ้นจากกองขี้เถ้านั่น กล้าดียังไงมาตายไปทั้งแบบนี้ กล้าทรยศสัญญาที่เคยให้ไว้กับฉันได้ยังไง น่าขันในขี้เถ้านั่นไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลยไม่ใช่หรือไง ถ้าเพียงแค่ฉันจะมอดไหม้ไปในไฟนั้นด้วยเหมือนกันก็คงจะดี ไม่สิ ความจริงแล้วฉันไม่เคยอยากมีตัวตนบนโลกใบนี้ด้วยซ้ำ ไม่อยากเกิดบนโลกนี้ นั่นน่ะเหรอ ความปรารถนาของนาย